แก้ง่วง หน้ามืด เป็นลมง่าย กับยาดม PEK พลังหลอดคู่ สูดได้เต็มปอด เห็นครั้งแรกคิดว่ามันเป็นบุหรี่ไฟฟ้า แต่ที่ไหนได้ มันคือยาดมต่างหากครับ ที่มันมีรูปร่างแบบนี้ เพราะเขาออกแบบมาให้ดูเท่ ใครๆก็พกได้ ดูไม่แก่ กลิ่นก็มีให้เลือกหลายกลิ่นเลยครับ แต่กลิ่นที่คนนิยมใช้ก็จะมีอยู่ สาม กลิ่น กลิ่นมิ้นท์จะให้ความรู้สึกเย็นหอมสดชื่น กลิ่นไม่แรง หอมกำลังพอดี กลิ่นแมคเคอเรน กลิ่นนี้จะหอมเย็นๆเหมือนกลิ่นมิ้นท์เลยครับ แต่จะมีกลิ่นหวานอ่อนๆปนอยู่ด้วย กลิ่นแตงโม กลิ่นนี้จะออกหวานๆ และมีความรู้สึกเย็นนิดๆ ส่วนกลิ่นอื่นก็จะมีกลิ่นโคลากลิ่นพีช แล้วก็กลิ่นกระทิงแดง ถ้าให้ผมแนะนำกลิ่นที่หอมสดชื่น ส่วนตัวผมชอบกลิ่นมิ้นท์ครับ ให้ความรู้สึกสบาย รู้สึกสดชื่นกว่ากลิ่นอื่น ส่วนตัวกล่องยาดมจะทำมาจากพลาสติก ตอนแรกผมก็คิดว่ามันมียางซิลิโคนหุ้มอยู่ แต่ที่ไหนได้ มันเป็นพลาสติกแบบผิวด้าน ไม่ใช่เคสยางซิลิโคน แล้วเวลาที่เราจับมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือติดนิดหน่อย ตรงแกนฝาปิดมันก็ดูแข็งแรงดีครับ เวลาเปิดฝาใช้งาน ฝาก็ไม่งอกแงก เปิดฝาค้างไว้ได้ ตรงด้านหน้ากล่องยาดมก็จะมีสีของโลโก้ตามแต่ละกลิ่นอยู่ น้ำหนักยาดมก็เบามากๆครับ ขนาดก็เล็กกว่าฝ่ามือ ทำให้พกได้ง่ายสะดวกไม่หนักด้วย แล้วที่ด้านล่างเขาก็มีรูมาให้ใส่สายคล้อง จะใส่สายคล้องข้อมือที่แถมมาให้ในกล่อง หรือจะใส่สายคล้องคอแบบนี้ก็ได้ครับ แกะยาดม PEK กลิ่นหมดแล้ว แกะเปลี่ยนไส้ใหม่ได้ไหม เวลาที่กลิ่นมันหมดจะให้ทิ้งกล่องไปเลย ผมก็รู้สึกเสียดาย แล้วอีกอย่างราคามันก็แรงกว่ายาดมทั่วไปซะด้วย สู้เราเก็บกล่องไว้ แล้วเปลี่ยนไส้ข้างในใหม่ มันช่วยให้เราประหยัดไปได้เยอะ แล้ววิธีการแกะไส้ยาดมมันก็ง่ายมากเลยครับ ให้เราหาอะไรแบนๆ เอามาค่อยๆงัดตามขอบ แล้วส่วนที่เป็นหลอดมันก็จะหลุดออกมา ด้านในก็จะมีก้านยาดมอยู่ในแต่ละข้าง ถ้ากลิ่นมันหมดเราก็ซื้อก้านยาดมมาใหม่ แล้วหาน้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่เราชอบหยดลงไปทำแบบนี้มันช่วยให้เราประหยัดเงิน แถมยังไม่ต้องทิ้งกล่อง ช่วยลดขยะโลกร้อนด้วย สรุปว่ายาดม PEK มันถอดเปลี่ยนไส้ข้างในได้ครับ ข้อดีข้อเสีย ยาดม PEK พลังหลอดคู่ ข้อดีข้อแรกกลิ่นหอมสดชื่น มีหลายกลิ่นให้เลือก ข้อดีข้อ สอง ดีไซน์เท่พกง่าย ดูไม่แก่ ข้อดีข้อ สาม ยาดมมีรูใส่สายห้อย ใช้คล้องคอหรือห้อยข้อมือได้ ส่วนข้อเสียข้อแรกก้านน้ำหอมเล็กกลิ่นอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ข้อเสียข้อ สอง ราคาแพงกว่ายาดมทั่วๆไป ข้อเสียข้อ สาม พกติดตัวไว้อาจโดนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้า และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียยาดม PEK พลังหลอดคู่ ส่วนถ้าใครสนใจอยากได้ยาดม PEK พิกัดอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์